สี่แม่มันจังแม่น
เต็มเต็มแล้วนี่อันนั้น
เมื่อกี้เห็นแค่วอร์มเนี่ย
เต็มมัน
เอาแท้ได้บาท
ใส่ไปได้ไหม
เอาแท้ได้บาท เนี่ยเพิ่นไปเฮ็ดไปยกจอกงามๆมาเนาะ ยกจอกงามๆมาจับจังซี่ตัว จังแม่น อ่าเดี๋ยวไปอย่าไปตัวนี้น่ะอย่าไปบัดนี้ นี่ วันนี้ บ่แม่นวิวอัน ยังก็เหมือนวิวริมน้ำเด้อแต่วิวข้างกองไฟ วิวข้างกองไฟมื้อนี้นะ เอาน้ำร้อนแล้วใส่มันจึงห่อนไว แน่นอนที่ อดิโน
เอาเปลืองแก๊ส
เออ เหลือสองคน มาเออ ดี โอ้โหหอม
ไม่ ของของแท้มันต้องซี่นะของแท้
อืมแต่สมๆหน่อยหนึงนี่แหละ มันโดดดิ ตั้งแต่ทริปมัน ไปเหนือหมดเลยไปเชียง ครับไปนะออกไปหนองคายเนี่ย สนะก็ได้บทใหม่ละ
Em mười này tâm lóng tâm cược nó nở em chẳng nó nở tâm cược.
กาแฟก็ เขาจะเอิ้นกาแฟบ่เนี่ย แม่ขึ้นยังไง
อันนี้เป็นนม
นม
Mà bớt bác thì nó
เอิ้นนมเนาะ
Khi hiện vào khải ăn khôngมีคุณไปรับ
มาซับซ้อน
นะ เปิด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 ใจล่ะเปิด
เอาแก๊สออกเหมือนเลย
เปิดได้เลยเถอะ
เดี๋ยวไฟใช้ไฟช่วยวะ น่าจะเนาะ
บ่ว่า
เดี๋ยวมันมีอันนั้นอันนั้นอยู่
มี
เอ๊ะ
อันนี้ก็เป็นคล้ายๆคือกับไฟนะ ไฟ
ทันสมัยเนาะ
เออ
ไฟระบบไฟ
ไปภูไปป่าเลยเอาออกมาเลย
อ๋ออันนี้บ่เจาะว่ะสิ อยู่อะ
นะก็แม่
มีเนื้อเจาะอยู่
น้อย
ใจ
กินกินกะจี้ไปก่อนเด้อกาแฟบ่ฟ้าวกินเด้อพวกเจ้าใหญ่ซะก่อน
ก็ไหน
ใหญ่จะกิน
ไอ้นั่นเรา
ห่วยเส้นดีๆแม่มีดนะ
น้ำจานนี่มาอันนี้
เอาดีแล้ววะ
โอ้ nó có cái
ของแท้เลยมี
อืม
cái nam đây chứ cái cũng như cách mình mình
จึก
หวาน
คือบอลแน่นๆมานี่บอลนั้น
บ่เน้นบ่เน้นบ่เน้น
เออ ใช่บอลนั้น เออ
เออ สองหูสองหู บ่แล้วตรงข้ามกันแม่
พุ่นพุ่นพุ่นสนพุ่นทางพุ่นอ่า
เอาสดมาเนี่ย เออมันจังสิมีลมออก
โอเค
แสดงว่าบ่เคยกินซะนะนี่ โอเค
อ๋อมันไม่ได้ใส่ส่วนมีสองหูเลยไปลงไว้
เออจังลงไปเนาะ
แต่มันก็ได้ยอม
อืม เอากะจี้เพิ่นละนมมาก็มา เอาไหมเอาไหม
ไม่ไม่
เอาไหม เอาไว้กินไทยเด้อ
เดี๋ยวเขาจี้ยังบ่ได้กินเทื่อยังมีอยู่นะ
ไง อืมเอา นี่มานี่ โอ้ ป้าดนมมันแข็ง มันแข็งบ่อยากลง
<coughs> นมกับกา
นมก็กามเบิดหนาวหลาย เย่ อ่ะ เอา
เตียง
เออ ใส่นมใส่นมใส่นม นี่ก็กะจีใส่นมตัวนี้นะ มันกะจีปาเต้เด้ ก่อนมันก่อนนมตัวนี้มันแข็ง อ่ะ ฮะ
บริการ
พูดแล้วนะ
บริการ
เออ คักบาดนี้ อ่ะเราก็เอาจานมาบาดนี้ ไปนะ
บริการ
โอ้มัน แล้วก็เอาไฟเอามันหลดบ่
จับใครจับมันเลย
เอาใช่ไหมเนาะ
เห็นมัน
เออ อ่ะผู้นี้อ่ะ แม่เราเนี่ยเอา เออ ลูกกินนมบัดเบิดเบิดล่ะกินนมต้องใส่ตัวจะได้นมบ่มีอีกเลยนะ นี่จอกก็ดี เอ้ามันยังอยู่นี่ เอาของตีนอยู่ในจอก
โอ้คักแท้
โอ้ยของตีนยังอยู่ในจอกว่ะนี่มันคักบ่วะนี่
เดี๋ยวสุวิท่วงของตีนท่วงผ่าเสร็จจอก
อาจจะจอกอาจจะจอก อาจจะจอกนี่อันนี้นี่ก็ได้คือกันแต่ว่ามันเดี๋ยวคอนมือ สีดีกว่า
อันนี้กับห้อนมือให้กันแต่วันนี้
อืมเออ
เขาฝากมาให้ใช่ไหม
เห็นปะคัก มีเสียงแล้วมีเสียงแล้วนะเริ่มไอได้แล้วมีเสียงแล้ว คุณโอมักเนาะนี่เนาะขมเกินบ่
คมเกิน
เออ กัวซงจึกเข้าไปอันนึงไอ้โจเขาทิ่มเดี๋ยวบ่ เขาทิ่มเดี๋ยวบ่ว่าซั่น ของแซ่บได้ว่ะ ขอทิ่มดิขอทิ่มเดี๋ยวบ่ เอาเบิ่ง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  อันนี้เป็นของแท้
รถน่ามีนะมันเย็นไหม
ฮะ
เนี่ย
ถ้ามีไอ้เธอกินอะไร
ลวกบ่ สิลวกให้
เอาแม่เอาดิดิมีเอาแม่
เติมน้ำเติมน้ำน้ำ
เติมน้ำก่อน
น้ำ
เติมน้ำก่อน เอาห่อเดียวเด้อห่อสีเขียวอะ
เอาเดี๋ยวเพิ่นเอาเส้นอันนั้น อาทิตย์มา โอ้เฮียเฮียเฮีย แต่เขาบอกกินลายเด้กาแฟ กินลายมันแซ่บ
ไหนสิเบิด
ลายสิเบิด
ก็ดับไป
เอาเบิดแล้วสองคนเอาผู้อื่นบ่กินเด้ เอ๊ะ เอ๊ะ
เด็กแข็ง
ขาดไปได้ แต่ว่ารสชาติกาแฟมันจะเปลี่ยนหน่อยหนึ่งเด้โดนเด้ แต่จะทริปไปเหนืออย่างวะทริปไปเหนือได้เฮ็ดกินอยู่อั่นเทื่อเดียว สองเทื่อเท่าเนาะ
วางโดนเนาะ
มันบ่บ่มีหม้อง จุดเฮ็ด เด้อกินข้าวเช้านำกัน กินข้าวเช้าแซ่บๆอยู่ บ้านคนเมือง ชายแดนเวียดนามหาตำจอกนั่นตัวเออ
แต่คราวนี้หมูต่ำ
เออ โอ้ปวดๆเลย อยากสมๆหน่อยหนึ่งเว้ย
วางโดนเนาะ
มันโดน อืม ครับแบบทุบเลย เดี๋ยวเรา กินกาแฟแล้ว สิเบิ่งน้ำตกตาด เพิ่นว่าย่างครึ่งชั่วโมงเนาะสิถูกหลอกอีกบ่มื้อนี้เนาะ
บ่ถึกหลอกแน่นอน
ถูกหลอกมาหลายเทื่อแล้วนะครึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงนี่นะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเด้อจักหน่อยเด้ออดใจท่า กินกาแฟซะก่อน
สนับสนุนการเดินทางโดย